สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับตี๋ขอแนะนำสาวสวย และเป็นนางเอกใหม่ที่ฮอตที่สุดในตอนนี้นะครับ น้องอ๊ะอายกรณิศครับผม
เย
เย้้
และนี่นะคะก็คือพี่ชายที่หล่อที่สุดในกาแล็กซี่นี้แล้วค่ะ พี่ตี๋ธนพลค่ะ
เย้ และที่เราสองคนนะครับมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเรามารับบทเป็นพิธีกรรายการสีสันบันเทิงนะครับ ผมก็แสดงว่า แสดงว่า
แม่ ขอบคุณพี่ตี๋นะคะที่ส่งมาอย่างนี้เพราะว่าหนูเนี่ยกำลังจะบอกเลยค่ะ
ครับ
ทุกคนคะละครเรื่องเรือนทาสที่เราสองคนแสดงคู่กันเนี่ยกำลังจะ on air แล้วนะคะ
เย้ ครับผมแต่ว่าพี่ว่าทุกคนเขารู้อยู่แล้วนะ เพราะว่าเราแต่งตัวมาโอ้โหตรงสไตล์ character ในเรื่องละครเรือนทาสเลยทั้งเป็นเกื้อกูลบุษบงและขนาดนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะ
อ๋อเหรอ อุ้ยนี่เรา เล่นใหญ่ไปเหรอ
เล่นใหญ่เล่นใหญ่มาก
โอ้ย อ่ะแต่หนูขอแบบแอบบอกไว้ก่อนได้ป่าว่าจริง
อ่า
ๆ แล้วเรื่องเรือนทาสเนี่ย นอกจากเราสองคนอะ
อ่าเป็นไง
ตัวละครตัวอื่นๆอะเขามีเส้นเรื่องที่น่าติดตามมาทุกตัวเลยนะ
จริงจริงพี่แอบบอกได้ไหมว่าทุกคนอ่ะไม่มีใครยอมใครเลยนะและแซ่บทุกตัวละครด้วยอ่า
เฮ้ยมันยังไง เออ งั้นโอเคค่ะทุกคนคะวันนี้เราสองคนมี Scoop พิเศษละครเรื่องเรือนทาสมาให้ทุกคนได้รับชมกันก่อนด้วยค่ะ
อืม
จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
เตรียมรับแรงกระแทกสุดหลอนจากหน้าจอช่อง สาม กันไว้ดีๆกับละครผีพีเรียดสยองขวัญเรือนทาสโดยผู้จัดผู้กำกับพี่หนุ่มกรีดค่ายเมกเกอร์เคกับเรื่องราวสุดเข้มข้นของแรงอาฆาตฝังใจที่เฝ้ารอวันชำระแค้นของดวงวิญญาณผีมะลิสาวบูมสุภาพรครั้งแรกกับการรับบทผีที่ถูกฆ่าตายในเรือนทาสประชันบทบาทครั้งสำคัญกับยอดฝีมือพี่นุ่นศิรพันธ์คุณสร้อยตัวแม่ตัวแรงที่มีฝีปากเป็นอาวุธเรียกว่าร่วมงานกันครั้งแรกทั้งคู่ต้องปะทะอารมณ์หลอกกันไปมาตลอดทั้งเรื่องโดยความท้าทายของสาวบูมคือการแต่งเมคอัพผีเป็นความยากที่สาวบูมจะจำไม่ลืมเพราะผีมะลิไม่เหมือนผีตัวอื่นๆที่เคยเห็นจะกลายเป็นผีที่คนดูจำขึ้นใจไปอีกหนึ่งตัวเลยล่ะค่ะ
ตอนเราเป็นผีเราต้องแต่งเอฟเฟกต์ทาเลือดพ่นเส้นเลือดทั้งตัวใส่คอนแทคเลนส์ที่มองไม่เห็นเลย พี่นุ่นก็จะชอบแซวว่าแบบแหมพอใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็เงียบเลยนะ พี่นุ่นเก่งมากค่ะ กดดันมากค่ะ ทุกๆ ครั้งที่ได้เข้าฉากด้วยก็คือจะมีความประมาทด้วยตลอดเวลา
พลังเยอะไปไหนคะแม่ เป็นน้องที่มีพลังมากในการทำงาน ซึ่งนุ่นว่าเวลาเล่นนุ่นสนุกมาก คือถ้าในเรื่องไม่มีคุณสร้อยเนี่ย เรือนทาสไม่เกิดเลยนะ เอาคุณสร้อยออกจากชั้นที
รุ่นใหญ่ฟาดกันแรงเบอร์ไหนสาวน้อยอันดากุลธีราขอท้าชิงกับบทแสงจันทร์ลูกสาวคนสวยของคุณแม่สร้อยดีกรีปากแจ๋วไม่แพ้แม่เป็นตัวละครพร้อมบวกตลอดเวลาโดยเฉพาะกับบุษบงนางเอกอ๊ะอายกรณิศเด็กสาวที่ต้องคอยเป็นตัวรองรับอารมณ์ของทั้งคุณแสงจันทร์และคุณสร้อยสาวอันดาบอกปลื้มสุดกับการคว้าบทนี้มาได้และสะใจมากที่ได้ถ่ายทอดความเป็นแสงจันทร์เพราะยิ่งแสงจันทร์แรงแค่ไหนก็ยิ่งได้ up skill ฝีมือมากเท่านั้นค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนูได้พลิกบทบาทครั้งแรกค่ะ แล้วก็ได้เล่นร้ายครั้งแรกเลย แล้วเราก็จะมีความแบบว่าเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมด พี่นุ่นเขาก็จะเหมือนแบบเข้า character แล้วก็มาช่วยบิวเราช่วยเราในการที่แบบสื่ออารมณ์ออกมาค่ะ
เรื่องราวในเรือนทาสหลังนี้มีปริศนามากมายซ่อนอยู่งานนี้ได้เกื้อกูล พระเอกตี๋ธนพลมาเกาะติดไม่ปล่อย คอยสืบหาความจริง และยังเป็นสาย support ดูแลช่วยเหลือบุษบงอยู่ตลอด โดยเป็นการมาประกบคู่กันครั้งแรกของพระนางตี๋และอ๊ะอาย แต่เคมีดีเวอร์ เหมือนสนิทกันมานาน ต่างคนต่างรอเชียร์กันที่หน้าจอสุดฤทธิ์ไปเลยค่ะ
ได้มาเจอกันครั้งแรกเลยด้วย
ครั้งแรกครั้งแรก
ก็ตื่นเต้นค่ะ
พอได้เล่นกับน้องจริงๆก็รู้สึกว่าน้องเป็นคนที่เก่งมากๆช่วยกันครับ
เราก็เหมือนมาช่วยๆกันค่ะคอยแบบหนุนหลังกันไปเรื่อยๆค่ะ หนูอะกลัวนะ
อ่า
แต่ว่าไม่ค่อยเจอค่ะ
เจอหรือเปล่า
ไม่เจอจะดีกว่าค่ะ แต่ถ้าผีมาลีนั่นแม่เราเราไม่กลัว
เออพี่ก็บอกว่าไม่กลัวเหมือนกันเพราะว่าแม่มารีเขาสวย
ก็เป็นกำลังใจให้คุณเกื้อด้วยในการสืบหาความจริงนะคะ
ครับสืบหาความจริง
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนขี่ช้าง หนึ่งในความน่าสนใจของละครเรือนทาสนั่นก็คือการกลับมาเล่นละครกับช่องสามในรอบ เก้า ปีของนักแสดงมากฝีมือนุ่นศิรพันธ์นะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้ที่มาที่ไปที่ทำให้สาวนุ่นยอมมารับเล่นบทสร้อยในละครเรื่องนี้ เห็นว่าใช้เวลาในการตัดสินใจแค่คืนเดียวเท่านั้น และมีผู้สนับสนุนคนสำคัญด้วยค่ะ
มีคนช่วยนับให้ก็เกือบเก้าปีแล้วเกือบเก้าปีค่ะ
เกือบเก้าปีเรื่องเรื่องล่าสุดคือ
บางระจันไหม นะน่าจะบางระจันค่ะ
ทำไมตัดสินใจเล่นเรือนทาส
ก็เป็น story น่ารักมาก
อ่าเล่า
เราคือ เป็นช่วงที่นุ่นต้องทำงานออฟฟิศเยอะมากค่ะแล้วก็เป็นช่วงที่ขออนุญาตแบบปฏิเสธเพราะช่วงนี้เราเราชีวิตเราแน่นจริงๆอะไรเงี้ยต้องทำงานเยอะ
คือที่ผ่านมาก็ได้รับการติดต่อมาตโดยตลอด
มาตลอดค่ะจริงๆแบบทั้งผู้ใหญ่ผู้จัดทางช่องก็ติดต่อมาเพียงแต่ว่าเราขออนุญาตว่าช่วงนี้เราแบบเราแน่นจริงๆจน ปีนั้นแหละอยู่ๆพี่อึ่งของที่นี่แหละโทรไปว่าแบบเราก็มาพูดเหมือนเดิมเลยขอบคุณที่คิดถึงหนูค่ะแต่ตอนนี้หนูแบบแน่นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรน้องนุ่นเดี๋ยวพี่ส่งบทไปที่ออฟฟิศก่อนออฟฟิศหนูอยู่ไหน
ล่อซื้อ
ก็คือนุ่นยังไม่ทำอะไรเลยมีมีบทหนึ่งถึงหกตอนนะอยู่ที่ออฟฟิศอะแล้วเราก็เลยแบบ ปกติคนอื่นเนี่ยเวลาเขาอันนี้เขาเรียกว่าตกใช่ไหมเหมือนตกเราล่อซื้อบางบางปกติเขาจะมีแค่แบบทรีทเมนต์เรื่องย่ออะไรอย่างเงี้ยอ่านตั้งแต่สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนอะ
รวดเดียว
รวดเดียวแล้วก็ตื่นเช้ามาบอกพี่เขาว่า อยากเล่นอะทำไงดีอะคืองานตัวเองก็แน่นมากพี่รอบเลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวแบ่งงานส่วนหนึ่งให้ให้เขาช่วยดูแลแล้วเดี๋ยวเขาแบบให้เรามีเวลาได้ได้มาถ่ายอะไรเงี้ยค่ะน่ารักไม่งั้นก็ไม่สามารถจริงๆค่ะก็โทรกลับไปเลยค่ะว่าหนูขอเล่นด้วยค่ะอะไรเงี้ยขอบคุณที่คิดถึงแล้วก็บทสำหรับนุ่นว่าบทบทน่าสนใจมันมีพัฒนาการของตัวละครเยอะมากเห็นตั้งแต่ คือเห็นตั้งแต่แบบ ความความใสในในในความรู้สึกความคิดจนถึงแบบ น้ำขุ่นมัวอะไรเงี้ยเราเลยเห็นพัฒนาการของตัวละครค่ะ
บทสนุกจนสาวนุ่นตัดสินใจเล่นในคืนเดียวแบบนี้ คนดูก็อดใจรออีกคืนเดียว ก็จะได้ดูละครเรือนทาสแล้วล่ะค่ะ ขยี้กับสายฝนชีช้าง
อุ๊ย หลอนมากอะ
จริง
พี่บูมเขาเล่นได้จัดเต็มจัดหนักมาก
เฮ้ยพี่ตี๋อันนี้แค่เบาๆนะเนี่ย
อันนี้เบาแล้วเหรอ
ใช่คือถ้าในเรื่องเต็มเต็มๆเนี่ยนี่คือจัดหนักจัดเต็มกว่านี้อีก
กว่านี้
ใช่นี่คือถ้าสมมติว่าในเรื่องหนูกรีดขนาดไหนอะจริงๆนี่คือใจสั่นมากกว่านั้นร้อยเท่า
อืม โอ้
คือกลัวมากใจสั่น
ไม่ต้องกลัวนะ
ฮะ
มีพี่อยู่ข้างๆเดี๋ยวพี่จะปกป้องเราเอง
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นยังไงเมื่อสักครู่ พี่เทปะ
มันจะเท่เกินไปหรือเปล่ามันจะเท่เกินไปหรือเปล่าโอ้โห ค่ะทุกคนก็เอาเป็นว่าฝากละครเรื่องเรือนทาสของพวกเราด้วยนะคะ
อ่า
on air แล้วนะคะพรุ่งนี้ตอนแรกห้ามพลาดเลยนะคะทุกคน
แล้ววันนี้พวกเราสองคนและรายการสีสันบันเทิงนะครับขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย